สวัสดีครับ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พบพ้อกันกิจกรรมดีๆนะครับ จากคูโบต้าเครือเลาเจริญนะครับกับกิจกรรม เลาบริการนะครับพ้อกันที่บ้านหัวดงตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ การ ร่วมไม้ร่วมมือนะครับมอบความ เสียสละเวลานะครับ มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ บางท่านก็เปลี่ยนถ่ายนะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยเพิ่นก็ทยอยนะครับกลับนะครับ นี่รถซ่อมก็หลายนะครับ ลูกค้าเข้าร่วมกิจกรรมก็หลายนะครับ ของแจกของแถมนะครับ มากมายหลายรายการนะครับ เพียบนะครับ อะไรมื้อนี้นะครับลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บ่ว่าจะเป็นกรองอากาศน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ คุณลูกค้านะครับ อยู่ในเขตโซนพื้นที่นะครับ อยาก มีกิจกรรมนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามามีรถซ่อมบำรุงนะครับจัก สิบคันนะครับขึ้นไปฮะอยากให้คูโบต้าเลาเจริญนะครับ ราศีสไลด์เฮาออกบูธออกกิจกรรมกะติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ศูนย์หกหนึ่งนะครับ ศูนย์เจ็ดแปด สี่แปดสองเก้านะครับ มามีบ่ได้มาธรรมดานะครับ มาพร้อมครับคูโบต้าตู้แอร์นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เอ ที นะครับ มาโชว์ให้กับคุณลูกค้านะครับ บรรยากาศแห่งความ อบอุ่นนะครับวันนี้อากาศดี ลงทะเบียนเราก็มีของชำร่วยให้นะครับ มีกับข้าวเลี้ยงนะครับวันนี้อาหารการกินนะครับ เยอะแยะ นะครับอิ่ม
สวัสดี
ครับตอนนี้ก็
พี่น้องชาวบ้าน
เปิดงานนะครับ
หัวดงเนาะ หัวดง น้องมีนะครับ
จากหัวหน้า
นี่ก็เป็น
สุรศักดิ์เพียงตานะครับหัวหน้า
อ่าทาง
ขายศูนย์คูโบต้าราศีสไลด์เฮานะครับ
คูโบต้าราศีสไลด์เฮาเนาะก็ ออกมาพบปะพ่อแม่พี่น้องนะครับอากาศมาให้บริการนะครับ เรื่องนี้ละเกี่ยวกับรถนะครับ เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องหรือว่าผู้ใดสนใจอยากจะ อ่า มีปัญหารถมีปัญหากับปรึกษาทางช่างคนใดนะครับ หรือว่าก็หรือว่าผู้ใดมีคันเก่าก็อยากได้คันใหม่ก็ปรึกษาทาง พี่ๆเอื่อยๆเพิ่นได้นะครับทางน้องๆนะครับผู้สาวแสนสวยนี่แหละครับ
งามบ่พัดโจ ขอบคุณค่ะ
สนใจนะครับหรือว่าช่วงนี้นะครับเฮาบ่ทันได้ อ่าบ่ทันได้สนใจหรือว่าบ่ทันได้อ่าบ่ทันได้คิดเนาะแต่ว่าก็ฝากไว้นำแน่นะครับคูโบต้าราศีสไลด์เฮา อ่า เป็น นี่ครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ ทุกท่านนะครับเสียสละเวลาเนาะอันมีค่าเนาะโอกาสผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จับ ผู้ใหญ่
อ่าคุยคุยกับชาวบ้านก่อน นะครับ ว่าท่านมอบโชคให้ มอบโชคให้
เอาเอาเอา
ครับ เดี๋ยวขอเชิญผู้ใหญ่คุยคุยกับลูกบ้านนิดนึงครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้นำชุมชนนะครับ
บ้านเฮานะครับทุกท่านทุกคนเนาะกิจกรรมต่างๆมันก็ลงอยู่นี่ล่ะส่วนมากกับเพิ่นก็ขอใส่สถานที่เนาะ เพิ่นก็ว่าคูโบต้าทางเราจะราศีสไลด์นะครับเพิ่นสิมา ให้บริการ กับพี่น้องรถบ้านเฮาแหละแต่ว่าส่วนมากว่าถามว่ารถไถหน่อยได้บ่เพิ่นว่าบ่ก็เลยโอ้ยว่าจะเอามานำกับบ่ได้มากมื้อนี้คูโบต้ารุ่นเก่าเลย นะครับขอบคุณทางคูโบต้านะครับที่มีโครงการดีๆนะครับมา ทางชุมชนบ้าน เฮานะครับเอา เอาไว้กันเลยครับขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวมอบโชคนะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
นอกโซ่เนาะ เอาไหนเอาไหน
ท่านท่านผู้ใหญ่นะครับจะจับรางวัลนะครับ
เอาหนึ่งรางวัลเนาะเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียก
มอบโชคให้กับลูกบ้านนะครับ
ของ
กติกานะครับ ให้เฉพาะคนที่อยู่ในนี้เด้อ
ผู้โชค
ผู้โชคดีนะครับ
ดีท่านแรกนะครับ
ผู้แรกนะครับ เลขหนึ่งครับ
ของแท้นะครับ
หนึ่งสามครับ
แม่นบ่
แม่นครับแม่น
โชคดีท่านแรกนะครับที่ได้รับ
สองหนึ่งครับ
สองหนึ่ง
คนมาสวยได้ไปแล้วนะคนมาเร็วนะบัดนี้